สวัสดีครับ นี่ช่อง The Fool Journey เหมือนเดิมนะครับ ไม่ใช่ผิดช่องหรอก แต่ว่า พักหลังไม่ได้ไปเที่ยวไหนก็เลยไม่ได้ถ่ายทำคลิปไปเที่ยวซะแล้ว ก็เปลี่ยนเป็นมาซ่อมนู่นซ่อมนี่ไปเรื่อยๆ อยู่บ้านว่างๆ วันนี้ทำสว่านไร้สายพังไปตัวหนึ่ง เล่นเองช็อตเองครับ ก็ยี่ห้อ jiapu นะ ไม่รู้อ่านว่า jiapu jiapu อะไรสักอย่าง ก็จะมารื้อเปลี่ยนไกสว่านกัน จริงๆตัวนี้เปลี่ยนไปรอบแล้วนะ แต่ว่าซื้อไกมาผิดรุ่น เลยรู้สึกอยากจะลองเปลี่ยนอีกสักครั้งหนึ่ง ใช้ดีครับตัวนี้จับกระชับมือดีมากเลย ราคารวมฐานก็ไม่ถึงพันนะจำไม่ได้แล้ว เล็กกระทัดรัดดีด้วยแล้วก็จับเหมาะมือมาก แรงก็ดีนะ มีระบบกระแทกด้วย นี่เป็นฐาน เสียอยู่อย่างเดียวฐานใช้กับยี่ห้ออื่นไม่ได้นะ จะมีแบบ4ช่อง เดี๋ยวเรามาลื้อกันดีกว่าครับ ลื้อหนุกๆนะไม่ใช่ช่างนะ ทำได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่ได้ อันนี้ฐานก็2ก้อนนี่พังไปก้อนหนึ่งนะ ก้อนหนึ่งชาร์จได้แค่16 16ก็เต็มแล้ว ตัดแล้วไม่ยอมชาร์จ อีกก้อนหนึ่งชาร์จได้19นะครับ แต่ว่าเครื่องไม่ทำงาน ก็เลยไม่รู้ตกลงเป็นที่สว่านหรือเป็นที่เครื่องกันแน่นะ ก็ลองแก้ดูไล่ดูกันแล้วกัน อันนี้ใช้ถ่าน 16 โวลต์นะครับ ใช้ได้ ไม่ดี แต่เดี๋ยวพอเปลี่ยนเป็น 19 โวลต์จะใช้ไม่ได้ ตอนแรกคิดว่าซื้อตัวไกมาผิดสเปค ก็เลย ทำให้รับโวลต์สูงไม่ได้ ปรากฏว่าเปลี่ยนแล้วก็ยังใช้ไม่ได้อยู่เลย วิธีถอดก็ไม่ยากครับ ถอดน็อตทั้งหมด 10 ตัวนะครับ ถอดออก ตอนแรกผมคิดว่ามันจะต้องเป็นยางติดอยู่เลย ปรากฏว่า ถอดออกมาปุ๊บก็แบ่งเป็น2ซีกเลยนะ แกะออกมาได้เลยง่ายๆ แต่ตอนแกะตอนประกอบบางทีก็จะไม่ถ่ายนะ เพราะว่า ทำคนเดียวบางทีไม่ถนัด ต้องใช้2มือช่วย น็อตนี่ตัวเล็กมากนะครับ M4 ได้ อย่าทำหาชนะหาซื้อยากมาก เป็นน็อตใช้กับพวกหุ่นยนต์ประกอบด้วยนะ พวกนี้ เกลียวหยาบ ต่อเสร็จแล้วครับ มีน็อตทั้งหมด10ตัว 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 น็อตนี้ก็หายากด้วยน่าจะเป็น M4 นะครับ ต่อเสร็จแล้วเราก็จะยกขึ้นมาได้เลย ปึ๊บ ฉีกทุเรียน นี่เป็น ชุดควบคุมตัวใหม่ที่ใส่แล้วมันใช้ไม่ได้ อันนี้ตัวเก่าครับ แผงตัวนี้จะใหญ่กว่ากันเยอะเลย ชุดนี้เป็นชุดที่ซื้อมาใหม่ เทียบกับตัวเก่าแล้วจะ เหมือนกันเป๊ะเลย17.2 24 โวลต์ 16 แอมป์ นี่ก็72 24 โวลต์ 16 แอมป์ ตรงนี้จะมีไทรแอดอยู่นะครับ ไทรแอดเสียร้อนไหม้เลย เสียเนื่องจากว่าผมไปสลับขั้วมันต่อผิดเลยช็อต พังเองทำเอง ซ้ายขวา เวลาปลดไว้ตรงกลางก็จะล็อก ทำให้เรากดไม่ลง นี่เรามาลื้อออก ชุดที่ใช้ไม่ได้ออก นี่เป็นไฟ LED นะ นี่เป็นไฟ บอกระดับแบต นี่เป็นชุดเกียร์นะครับ ชุดเกียร์ก็จะล็อกไว้อย่างนี้ ก็จะดัน นี่สายไฟ เข้านะครับ จะได้จำไม่ผิด อันนี้ไฟออก ไฟออกสายแดงเล็กนี่จะรวมกันไปแล้วก็นี่สีดำ นี่เป็นมอเตอร์ธรรมดานะไม่ใช่ปัดเหล็กน่าจะเป็นมอเตอร์550ชุดเกียร์ ก็ตรงนี้จะไม่ไปยุ่งกับมันนะเพราะว่า เวลาใส่มันจะใส่ลำบากพอสมควร เดี๋ยวมาบัดกีออกซะก่อนดีกว่า สำหรับหัวแร้ผมก็ ไม่ใช่ฮักโกะนะยังไม่มีตังค์ซื้อ100 กว่าบาท ปรับความร้อนได้2ระบบ อันนี้เป็นทองแดงนะครับสำหรับ ล้างหัวสำคัญมาก ถ้าไม่มีจะบัดกรีก็ยาก ตะกั่วแล้วก็ที่ดูตะกั่ว เพราะตรงนี้ร้อนนะอย่าเผลอไปจับนะเคยโดนไปทีนึงไม่ใช่อะไร ถึงมาเตือน ถอดสายออกนะครับ ตอนถอดก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับถอดง่ายมาก โดนสายชึดจนได้ ต้องระวังสักนิด เวลาทำงานคนเดียวนี่ลำบาก ตอนถอดไม่ยากไอตอนใส่เนี่ยยาก แรงต้องคอย ทำความสะอาดจิ้มจิ้ม จิ้ม เราก็เอาตัวเก่าออกไปแล้วนะ นี่ตัวเก่าที่ออกไปเมื่อกี้ นี่ก็ตัวใหม่ ใส่ได้พอดี เดี๋ยวเราเอา สายใหม่ไปเลยดีกว่า ยกชุดนี้ออกมา ปึ๊บ นี่เป็นเกียร์นะ ใส่อย่างนี้ สอดสายออกแล้วนะครับ สีแดงคือขั้วบวก พยายามถอดแล้วก็ เคลียร์ตะกั่วตรงในรูออกซะด้วย ให้มันเป็นรูไว้จะได้เสียบสายเข้าไปได้ง่ายๆนะ ไม่งั้นเวลาใส่เข้าไปจะเสียบสายยากมาก เสียบได้เลย ก็ บัดกรีเสร็จเรียบร้อย ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะจะ ไม่สวยงามมากนะ นี่ก็มาลองประกอบสักครึ่งหนึ่งกัน ถ้าประกอบเสร็จแล้วก็จะลงได้พอดีนะ มีบ่าอยู่ตรงนี้อันหนึ่ง อันนี้ก็ได้ คลิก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  ใช่แล้ว อันนี้เราจริงๆใช้แค่นี้ แล้วเดี๋ยวมาทดสอบใส่ฐานดูก่อนนะครับว่า จะใช้ฐานแบบก้อน 18 โวลต์ได้ไหม นี่ ขั้วที่ติดมากับตัวไกนะครับเป็นของมากิต้าส่วนใหญ่ เดี๋ยวเราจะลองใช้กับตัวนี้ก็ต้อง ใช้ของเดิมมัน เดี๋ยวเราจะลอง ใช้ที่หนีบดูก่อนแล้วกัน อันนี้ของเดิมมันนะขั้วบวกสีแดง ขั้วบวกอยู่นี่นะ บวกกับบวกครับจิ้มงาบมาแทนนี้กันเอาง่ายๆ จะดูว่ามันใช้ได้ไหมกัน ขั้วลบ ระวังช็อตกันนะเดี๋ยวพังอีกเหมือนเดิม นี่เป็นไว้ นี่แบต16 โวลต์นะครับอันนี้ ใช้งานได้นะ อันนี้มาลอง19 โวลต์ดูบ้าง บวกลบ ลองครับ ก็ใช้ไม่ได้เหมือนเดิมนะครับ แสดงว่าแบตน่าจะเป็นแบตก้อนนี้มีปัญหาแน่เลย สำหรับมอเตอร์นะครับจะเป็นขนาดนี้นะนี่คือขนาดของมอเตอร์ บัดกรีเสร็จเรียบร้อยนะครับ ทั้ง ขาจับใหม่แล้วก็ ว่าจะทำเสร็จเหนื่อย ทั้งเหนื่อยทั้งเครียดเลยเพราะว่าไม่ถนัดอะไรเล็กๆน้อยๆ แถมยังใช้ถ่าน ก็19โวลต์ไม่ได้ต่างหากเหมือนเดิม คราวนี้ก็ถึงเวลาที่จะประกอบเข้าไปซึ่งเป็นงานที่ยากมาก เราต้องจับให้มันเข้าที่เข้าทางครับปุ๊บอย่างนี้ สายนี้จะต้องมาใส่ตรงนี้ ตัวสุดท้ายเสร็จแล้ว ครบตัวสุดท้าย ปิดจ็อบครับวันนี้เรียบร้อยใช้ได้ แต่ว่าฐานน่าจะเสียไปก้อนหนึ่งนะ ถ้าเอาฐานก้อน19ใส่ก้อนนี้นะ ใช้ไม่ได้เลย ตอนแรกคิดว่าสว่านเสียซะอีก ถ้าเอาฐานก้อนที่เป็น16โวลต์ ใช้ได้ เมื่อกี้ยังกดสบายๆเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็เสีย แต่ว่าฐานจะอ่อนมากตรงนี้ ก็เลยสงสัยว่าตกลงสว่านตัวไกสว่านเสียหรือว่า ถ่านเสียกันแน่ก็ลองเลยครับหนีบเลย เอาถ่านมากีต้ามาลองนะ มากีต้านี้19 20 โวลต์ ระวังช็อตไทยแล้วทำงี้แหละ สลับขั้วไปพังเลย นี่ เต็มนะครับไฟเต็มเลย ก็สรุปว่า ฐานเจ๊ง รอด ก่อนประกอบก็ถอดเข้าออกอยู่ 3-4 รอบ ประกอบเสร็จ ปุ่มปรับยากมากแข็ง นี่ก็แข็งสรุปจริงๆน่าจะเพราะว่าปุ่มมันไม่ center เนาะ ก็ทุบๆมันนะ ให้มัน ก็อยู่ทีก็จะปรับง่ายก็แก๊กก็แก๊กง่ายเลย บางทีก็ปรับยากขึ้นมา มันอยู่ที่จังหวะ ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร แต่รู้อย่างหนึ่งว่า บางทีก็กดข้างซ้ายง่ายข้างขวายาก ก็ไม่เหมือนเดิมเอาง่ายๆ แต่ก็ใช้ได้ครับ
ส่วนน้องผู้หญิงคนนี้เนี่ย
ลำบากนิดนึง
ว่าไป ทำผมที่ร้านทำผม
ตรงนี้ก็ใช้ได้ปกตินะ แต่ว่ามีอยู่อย่างหนึ่ง บอกไว้ก่อนเลยว่า ญี่ปุ่นทำเกิน
ป้าคนที่
อันนี้ไม่รู้มาจากไหนใครรู้ช่วยบอกทีละกัน หาที่ใส่ไม่ได้ไม่รู้ หลุดลงมา ก็จบแล้วนะครับในปิดจ็อบเลยอันนี้นี่คือตัวเก่าติดมากับมันไกจะสีแดง สว่านยี่ห้อนี้ก็ซื้อมาพร้อมถ่าน2ก้อน ประมาณ800กว่าบาท ใช้ดีมันดีมากแล้วก็แรงดีด้วยมีระบบกระแทก3โหมด อันนี้คือตัวที่ซื้อมาติดครั้งแรก สังเกตว่าฮีทซิงค์ตรงนี้เล็กกว่ากันนะแต่ขนาดเท่ากันปิ๊บเลย
แต่ว่ายังไงเธอก็ไม่ได้คิดจะเอาเรื่อง
รุ่นนี้เสียอย่างเดียวคือว่าถ่าน
นี่นะครับตอนนี้
จะใช้เป็นแบบนี้นะครับ4ช่องแบบนี้ ไม่ใช่แบบมากิต้า ถ้าของมากิต้าจะเป็นแบบนี้3ช่อง
บอกว่าในคนไม่อยู่ห้อง
ก็คลิปนี้ก็จบแค่นี้เหนื่อยมาก ลุ้นแทบตายว่าจะใช้ได้หรือไม่ก็สรุปว่าใช้ได้ไม่ต้องซื้อใหม่ อาจจะปรับใช้ขวายากนิดหนึ่งนะครับ ใหม่ๆยังไม่ค่อยชิน แล้วก็อย่าลืมนะครับตัวนี้ด้วย ไม่รู้มาจากไหน ใครรู้ช่วยบอกที